สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนครับพี่น้องย่างเลาะตลาดคอนโดบอวินครับพี่น้องปะย่างเข้าไปเบิ้งมื้อนี้ครับเฮาสิไปเลือกอีหยังกันเฮาสิไปหาแนวกินดีโอ้ยผลไม้แม่พี่น้องโอ้ย คือแพงแท้เนาะข่อยจังได๋สิมีเงินซื้อ ของหวานขนมไทยครับบ่อยู่มุมนี้นะครับเด้อโอ้ยตลาดคอนโดบอวินก็มีผักหลายครับพี่น้องมีแนวอยู่แนวกินหลายครับเตาเช้าครับแต่ว่าผมมาย่างเลาะประมาณเก้าโมงเช้าครับพี่น้องพุ่นนะครับพี่น้อง ว่าสิเอาบักทั่วดิพี่น้องมื้อนี้ย่างผ่านลานหมูก่อนสิเอาบักทั่วไปตำกับ นั่นล่ะปิ้งปลาทูหรือทอดปลาทูก็ได้พี่น้องคิดอยากมันจังเข้ากันดีแม่พี่น้อง ยายเท่าไหร่ครับโอ้เข่งละสี่สิบจะลูกเอาไปโลดซื้อไปโลดซื้อหลายๆน้ำยายเนี่ยยายบ่ได้ขายว่าซั่น <laughs> ได้ขายอยู่ดอกยายเอาเอาเข่งหนึงครับ ปลาทูมันสิหันหน้าเข้าหากันจังซี่เด้อครับเด้อปลาทูเบิ่งบักทั่วกันน่ะป๊าดกำใหญ่แท้บักทั่วแม่ กำใหญ่เขาบ่กล้าซื้อโอ้ยอันนี้ก็เป็นหน่วยน้อยเนาะ <laughs> บ่ซื้อดอกเดี๋ยวก็ย่างไปเบิ่งร้านใหม่ก็เด้อยายนี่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 กำเท่าไหร่ครับยายนี่ ขีดละห้าบาทเอาขีดละห้าบาทเอากำหนึ่งชนะกำหนึ่งกำหนึ่งก็ยี่สิบพะนะเอาเอากำหนึ่งเลยสั่นครับพี่น้องโอ้ยตำบักทั่ว งามๆครับมื้อนี้เอาตำบักทั่วมื้อนี้เด้อครับเอายี่สิบบาทจ่ายแม่ค้าก็ว่าเว้าดอกค่อยเว้าเอาเอง <laughs> อีกถุงหนึ่งเด้อถุงเท่าไหร่ครับนี่ถุงละยี่สิบบาทจ้าเอาไปโลดนะได้แล้วครับ <laughs> ร้านไหนก็มีแต่อยากขายอยากขายข่อยก็พากเอาเองล่ะพี่น้อง
ทู่ครับมื้อนี้ได้เรียบร้อย
แล้วครับในอยู่แนวกินผมเช้านี้ครับพี่น้องกะสิไปทอดเอาละพี่น้องวันนี้ทอดปลาทูกับตำบักทั่วแซ่บๆเนาะครับเนาะ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องแนวกินเลาะตลาดคอนโดบอวินครับนี่ได้นี่แหละครับได้สามอย่างครับ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆก็อยู่ห้องพุ่นละครับพี่น้อง
หากินไปเนาะพี่น้องเนาะครับ มีหยังก็หากินไปครับ มื้อนี้ได้นี่ละได้ บักทู่กับบักทั่วสิไปตำกินแซ่บๆครับมื้อนี้เนาะ ขอบคุณเด้อรับเด้อครับเด้อที่รับชม เมื่อกี้กับผ้ายางรอตลาดเบิ่งอย่างนี้น้อยๆครับพี่น้อง สตาร์ทรถไปแล้วครับมื้อนี้ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ครับเพิ่นว่าหนาวปะนะ มีลมบีบีมามือสองมือหนาวว่าซั่นนั่นมันหนาวอยู่ไส ข่อยย่างตากแดดเฮียย่อยปกๆอยู่ยังสิว่าข่อยหนาวอยู่ <laughs> มันบ่หนาวดอกครับพี่น้องบ่ทันหนาวดอกจะเฝ้าว่าหนาวอะไร อู้มันสิมีหนาวซ้ำใดเนาะครับ ไปครับมื้อนี้ไปตำบักตัว หนึ่งข้าวเหนียวตำบักตัวปิ้งปลาทูครับแซ่บๆขอบคุณครับที่รับชม <laughs>